สีจิ้นผิง เยือนสามชาติอาเซียน เปิดฉากการทูตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จีนเดินเกมรุก สีจิ้นผิง ไม่ธรรมดา เยือนสามชาติอาเซียนกระชับมิตร อาแขนรับสินค้าไทย ย้ำสัมพันธ์แน่นปึก เปิดประตูสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ จากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำประเทศจีนค่ะ ท่านได้ออกเดินทางเยือนสามประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างเป็นทางการ ประกอบด้วยเวียดนามมาเลเซียและกัมพูชา โดยมีภารกิจสำคัญคือการเสริมสร้างความสัมพันธ์ ขยายความร่วมมือ และทำให้ภูมิภาคเราก้าวหน้าไปพร้อมๆกันค่ะ อ้างอิงจากข้อมูลจากสถานทูตจีนประจำประเทศไทยการเยือนครั้งนี้ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ ค่ะ ผู้นำทั้งสามประเทศต้อนรับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอย่างอบอุ่นยิ่งใหญ่ และมีข้อตกลงความร่วมมือในโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นับรวมแล้วมากกว่าร้อยโครงการเลยทีเดียวค่ะ มาดูรายละเอียดความร่วมมือรายประเทศกันค่ะ กับเวียดนามทั้งสองฝ่ายจะเร่งสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกันและเริ่มโครงการรถไฟในกรอบ หนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ค่ะส่วนมาเลเซียความสัมพันธ์ขยับขึ้นสู่ ประชาคมคุณภาพสูง เน้นเศรษฐกิจยุคใหม่ อย่างดิจิทัลสีเขียวและท่องเที่ยว ขณะที่กัมพูชาได้เซ็นข้อตกลงไป สามสิบเจ็ด ฉบับ เพื่อช่วยพัฒนาประเทศและดูแลชีวิตประชาชนในระยะยาวค่ะ นอกจากนี้จีนยังเพิ่มระดับการพูดคุยเชิงกลยุทธ์กับทั้งสามประเทศ ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการป้องกัน ด้วยค่ะ และในสถานการณ์ที่สหรัฐใช้มาตรการภาษีที่กระทบหลายชาติในเอเชีย จีนก็เน้นย้ำหนักแน่น ว่าจีนกับเพื่อนบ้านควรจับมือกันต่อสู้กับการทำอะไรคนเดียว เอกภาคี และดูแลอนาคตของภูมิภาคด้วยสันติภาพความร่วมมือและไม่ทอดทิ้งกัน และที่เป็นประโยชน์กับพี่ไทยของเรามากๆเลยค่ะ การเยือนครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันความสัมพันธ์อันดีระหว่างจีนกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไทยเราก็อยู่ในนั้น ด้วยอย่างนะคะ จีนกับไทยเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิด เป็นพันธมิตรที่ดี และมีอนาคตร่วมกัน ที่สำคัญจีนเนี่ยคือคู่ค้าเบอร์หนึ่งของไทย และเขาก็แสดงความพร้อม ที่จะต่อยอดความร่วมมือทางเศรษฐกิจการค้าให้แข็งแกร่งขึ้น แถมยังเปิดประตู ต้อนรับสินค้าคุณภาพเจ๋งๆจากไทยเข้าตลาดจีน อีกด้วยค่ะ โอ้โห เป็นสัญญาณที่ดีสุดๆ สำหรับไทยเราค่ะ สรุปแล้วการเปิดศักราชการทูตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญไม่น้อยเลยค่ะ ต่อภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทย เป็นการย้ำถึงสถานะของจีนและเปิดช่องทางความร่วมมือในหลายมิติเลยค่ะ